ค่ะ
เออ เอา soft ๆเปิดที่ละครก่อน
อ่า
ยังไงคะเรื่องนี้
ตามหารักที่เธอลืม เป็นเกียรติมากค่ะที่ เอ้าอุตส่าห์จะตอบจริงจังแล้วก็จริงใจ
ตอบดีๆตอบดี
ก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก ที่แบบเปิด teaser มาปุ๊บแล้วคนกรี๊ดเยอะๆเราก็เอ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่า พอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าเวลาเราเดินด้วยกันเนี่ย เราก็จะได้เสียงกรี๊ดไปด้วย ก็ฝากแฟนคลับพี่แจมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แต่หลังกล้องคือแกล้ง
แกล้งพี่แจมสุด
ทำนะคะ
รู้ได้ยังไงยังไม่เคยไปเบื้องหลังเลย
เขาบอก เขามาแฉเขามาแฉ
อย่านะ
ไม่เคยแกล้ง
เป็นทางคอน
หนูกับพี่แจมเมาส์มอยอย่างเดียว เมาส์มอยชาวบ้านอย่างเดียว ไม่เคยแกล้งกัน
ๆมีใครเป็นตัวละครในนั้น
เอา
ตัวละครในนั้นก็ตามมานั้นเลย มีพี่กัปตัน มีพี่พิมพ์ มีพี่อ๋อม แล้วก็มีน้องๆที่ประกวดบิ๊กซีมา
ใครตามหาใครลืมอ่ะเรื่องเนี้ย
เออ นั่นน่ะสิ หนูก็ยังไม่เข้าใจกับการ
หนูตามหา
ตามหารักที่
จริงๆอะเรื่องที่แล้วอะคือหนูตามหาแม่นุ้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ตามหา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อคือแม่เรา แต่เราเป็นแบบว่าตามหาว่าความจริงมันคืออะไรกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราถึงเลิกกัน ทำไมเราถึงอยู่กับยาย ทำไมเราถึงอยู่ติดเกาะ ทำไมเราต้องมาเจอพระเอก โอ้ทำไมทำไมอย่างนี้
ทำไมเราต้องไปบิ๊กซี
ทำไมเราต้องอยู่บิ๊กซี แล้วทำไมหนูจะต้องเล่าเรื่องอะไรขนาดนี้
ไม่
ดราม่าค่ะ แต่เล่าให้มันตลก เล่าให้มันน่าดูเฉยๆ
เรา inner กันตามหาตลอดเลยหนึ่ง
เออ
ใช่ ก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท
จริงๆตามหาอะไรจริงๆตามหา
้
รักแท้
อะไรคะ
ตามหารักแท้
เจอหรือยัง
ถ้าเจอจะอยู่กับพี่ได้ถึงดึกขนาดนี้เหรอคะ ถ้าเจออาจจะต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
รักแท้มันหน้าตาเป็นยังไง
ที่ยังไม่เจอรักแท้เพราะอะไรเอ่ย
ฮะอะไรนะ เริ่มเบลอร์แล้ว
ที่ยังไม่ได้เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน นี่คือเชียร์มวยปะเนี่ย
อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่าเออตามสูตรดารา
สุดดาราหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดาราพอไงแล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก
ตอบแบบดาราตอบแบบดาราดีละ
เราก็ ให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้าง แล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เออนั่นสิเท่าไหร่แล้วอะ
หลัก
2 ปี อุ้ยมีคนจำได้ด้วย2 ปีกว่าถูกต้องค่ะ อุ้ยพี่นี่ FC แล้วเนี่ย
รักแท้เออรักแท้
อันนี้
FC
รักแท้หน้าตาเป็นไง
2 ปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด คนคุยมันมีไหมเนาะ ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชาย นี่คุยกับพี่ๆ คุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระอะไรเลย
แล้วแฟนล่ะแฟน2 ปีที่ผ่านมามันยังไงบ้างมัน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ รักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิ ก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยไง เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไง เราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
25 ค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
หนูเคยพูดว่าอายุ25จะเปิดตัวแฟน
35 หรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่ คือบางทีอ่ะ วันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง
เออ
พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้
พรุ่งนี้เราลืม
คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าววันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันก็เปลี่ยนได้
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
เริ่มไปเรื่อยละ
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม
เริ่มไปเรื่อยแล้วค่ะบีม
แบบ ไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพึ่งพระแม่อะไรแบบเนี้ย
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยอีก2 เดือน
เจอ
เนี่ยอีก3 เดือนจะมี
อ๋อ
ผ่านมา2 ปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ย
สำนักไหนเนี่ยหมอ
สำนักไหนเนี่ยดูเลยนะถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายเรียบร้อยเป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ยใช่เนื้อคู่แน่
เจอยัง
2 ปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่ใช่ค่ะ
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมแบบที่เขาบอกไหม
ไม่มีอะไรนะหลอกถาม
มีไม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดทรงสุภาพเรียบร้อยอะไรเงี้ย
วันนี้เนี่ยวันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบเนี้ย
แล้วยังไง เป็นร้อยวันนี้เป็นร้อย
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่ออุ้ยเรื่องนี้หล่อเรื่องนี้หล่อติ๊กไว้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว
ไปด้วย
เยอะมากพระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆเท่านั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้คู่เขา
หรือว่าถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน
ต้องรอเขามาจีบ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรามันหน้าแตก
แต่เราจะไปอยู่
เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ ใช่ค่ะ
แต่เราจะไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
แล้วจะทำยังไงให้เขาจีบอ่ะพี่ๆต้องช่วยก็ช่วยกันแชร์ว่าจีบได้
เราต้องสวยเราใช้ความสวย
ไม่เราสวยเราสวยไงเราสวย
ค่ะจีบเธอใช่ค่ะ
จีบเธอหาเงินเก่งด้วย
ใช่หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเนาะ
เคยแบ่งแล้วไม่ work
อุ้ย
ขอใช้เองก่อนขอใช้เองอุ้ย
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟนแล้วใช่ไหม
ทำไมทุกคน วากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันก็จะไม่เหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
ทุกวันนี้เปย์ใครทุกวันนี้เปย์ตัวเอง
ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไง
เอา
อ่ะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า
พอล่าสุดก็คือ
อ่ะ
ซื้อรถ
เรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ
ให้น้อง
เขาเรื่องซื้อรถให้น้อง
เออ
ค่ะเป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขา18 ปีเขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถเราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
ได้นั่งบ้างหรือยัง
นั่งตั้งแต่วันแรกแล้วพอน้องขับยังไม่แข็ง
อ๋อ
ต้องขับจากศูนย์กลับบ้านให้น้องก็เลยได้นั่งก่อนคนอื่น
เออ
นี่มีข้อตกลงอะไรร่วมกันไหมระหว่างพี่กับน้องซื้อรถให้แล้วหนูต้องยังไง
คือที่ซื้อให้เนี่ยเพราะว่าตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยอายุ18เองมันเกินตัวไปหรือเปล่ายังเด็กอยู่แต่ว่าตลอดปีที่ผ่านมาไปย้อนดูอ่ะยอดวิวมันเยอะกว่าเราทุกวิวเลย คนกดไลค์ไอจีก็เยอะกว่าคนกดแชร์ก็เยอะกว่าเด็ก
เออ
Gen Z ทำไมพลังเด็ก Gen Z มันเยอะขนาดนี้เราก็แบบอยากให้เด็ก Gen Z มากดเราบ้าง
อ๋อ
เราก็เลยแบบเข้าทางน้องเลย
ก็เลย แสดงว่ารถที่ซื้อเพราะคอนเทนต์
ก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อจริงแต่พอเราถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บยอดวิวมันก็ได้คืนมาบ้าง
อ่า
มันก็ต้องเอาเงินคืนมานิดนึงใช่ค่ะ เงินสดก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีอะไรผ่อนได้ก็ผ่อนไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ
คันนี้ประมาณหลักเท่าไหร่ลูกบอกได้ไหม
ก็ตามนั้นเลยจะไปบอกเลยสำหรับกรมองอยู่
ซื้อมาแล้ว
ก็หลายล้านอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ต้องมีข้อตกลงกับน้องไหมว่าแบบ
เออห้ามดื้อห้ามซน
จะต้องทำยังไง
ไม่ตกลง
อยู่ในโอวาท
เพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี
อ๋อ
ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลยเธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอแหนฉันอยากดู
โอ้โห ฟิลท้าทายเหรอ
นะใช่
Gen Z ต้องแบบ ท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่าโอ๊ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก
เออ
ขิงมาเลย
เราเคยผ่านมาแล้วเราเคยผ่าน
เราเคยผ่านมาแล้วโอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิงโอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์
ขิงเลย
เออ
มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอย่าคลั่งรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย1 2 3 4
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าขอ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
อ่ะ
เว้ย เว้ย
เดี๋ยวคุยกับ Google ให้
เอออ่ะ
เอาเร็ว
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว
เออ
ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน
เก่ง
Google ที่
เราภูมิใจ
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน Google
เออ
ห้ามเพจไหนลบออกให้มันเตือนสติเราแล้วก็สอนน้องๆ Gen Z
เออ
แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบนี้
เราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูว่าตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้วหนูรู้หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร
เออ
แต่
ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ
ไม่บอกว่าตำนานนี้ล้างมือยังล้างมือยัง
ขำ
ล้างมือในอ่อนทองคำหรือยัง
ล้างของความหรือยังหรือยัง
ยังไปต่อ
ล้างมืออย่าใช้ศัพท์ยากคืออะไรอ่ะ
จะเลิกไหมจะเลิกทำแบบนี้
ล้างมือจะเลิกยัง เลิกยังหรือยังอยากจะเป็นตำนานนี้ก่อนหรือว่าจะเริ่มทำแบบนี้หรือยัง
เลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้ว
ก็
เลิกไปแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
นี่มองหน้าแม่แม่ยืนมองอยู่ตรงนั้น
ไม่ตอบดีกว่า
ดูแม่มองแม่หน่อย
ล้อเล่นล้อเล่นไม่เปย์ไม่เปย์ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อน
เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
ใช่ใครๆทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเราก็เอาตัวเองก่อน
ความผกผันมันขึ้นอยู่กับอะไร
ความผกผัน
ความเปลี่ยนแปลงความผันผวนที่จะเปลี่ยน
ความผันผวน
อย่าใช้คำยากไม่ได้ฉลาดขนาด
ใจอ่ะ
อ่ะถ้าสมมติเจอผู้ชายสะอาดขาว
นั้น
เออเอาละ
วิ้ง มันจะเลิกได้ไหม
คือ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตได้ไหม ถ้าตอบตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้นะมันก็จะอายเขา
เออ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะเดินไปไหน
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหนมัน
เอางี้
อยากถามอะไร
happy ใช่ไหม
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหมตรงไหม
หนูเล่น TikTok ตลอด
ในงานเดินสวนกันบ้างไหม
หนูเล่น TikTok ตลอดเวลาเลย
เออ
ไม่ใช่ต้องเล่น TikTok
ไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ก็ถึงถามว่าแบบว่าเวลาเดินวันเนี้ย
เวลาเดินเจอ
วันเนี้ย
ไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ
ผู้ชายก็จะหนัก
ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนหนักเหมือนกันเมื่อกี้
ผู้ชายฮะ
กับพี่ตรงๆเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ
เออ
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เอาล่าสุดเห็นเปย์แม่บ้าน โละ
คือถ้าใครติดตามหนูอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าหนูอ่ะจะให้ของแม่บ้านตลอดคือแบบว่าเวลาปีใหม่เขากลับบ้านแบบปีใหม่นิวเยียหรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็จะแบบโละของที่บ้านแล้วก็ถามเขาว่าเขามีญาติพี่น้องมีอะไรไหมเอาเสื้อผ้าเอาของใช้เราไปได้ที่เราไม่ใช้อะไรเงี้ยเราก็ถือว่าคือจริงๆก็อยากบริจาคแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราเขาก็สำคัญเขาทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบให้คนใกล้ตัวก่อน
เปย์แม่บ้านกระเป๋าแบรนด์
ใช่ค่ะ
เราให้หลายทุกคนเลยไหมคะทุกคนได้เหมือนกันเลย
ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเราแม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยทีมงานตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปสมัคร
เต็มอยู่ตอนนี้
เออว่าแบบเฮ้ยเราแบบใจกว้าง
แม่บ้านเต็มอยู่
ใจดีมากใจกว้าง
เป็นเจ้านายใจดี ใช่หนูจะไปเป็นแม่บ้าน
สมัครบางทีก็ต้องรอเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ออกแล้ว ใครจะออกล่ะถูกไหมล่ะ
ยังไม่รับเพิ่มยังไม่รับ
เราก็เลยไม่รับเพิ่มตอนนี้คือทุกคนอยู่เหนียวแน่นไม่มีใครออกจากเราเลย
เบสเคยให้ของชิ้นใหญ่ๆแบบเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบให้เออเคยให้เพราะนี่ก็คือคนก็เซอร์ไพรส์คนก็แบบ
ใช่ค่ะ จริงๆเคยซื้อโทรศัพท์ให้ใช่เคยซื้อโทรศัพท์ให้แม่บ้านอะไรเงี้ยใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์พี่เขาพังหนูก็ซื้อให้อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วแม่บ้านเขาบางทีเขาซาบซึ้งเขาขอบคุณเขายังไงเราบ้าง
เขาก็แค่ดูแลบ้านให้สะอาดเท่านั้นก็คือโอเคแล้ว
รักเรา
ใช่
ก็
แต่พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เสียงเงียบเลยนะ
ก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เบสสายเปย์อยู่
เออเปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
แต่เปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
ทั่วถึงทั่วถึง
คือจะให้หนูเป็นสายเปย์ให้ได้แหละ
อ้าว
คือทุกคนจะให้เป็นสายเปย์ให้ได้ล่ะ
มาขนาดนี้แล้ว ก็คิดดูสิทั้งน้องทั้งแม่บ้านทั้ง
ทั้งแม่บ้านให้หมดเลย
ก็เราเปย์คนที่เหมือนดูแลเราเหมือนเขาทำให้เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะตอบแทนยังไงเพราะว่าเราก็ทำงานทุกวันอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้เช่นแบบว่าซื้อของให้หรือว่าให้โบนัส
อ่า
ซื้อนู่นซื้อนี่หรือเอาของตัวเองที่เราไม่ใช้แล้วให้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า คือคนใกล้ตัวสำคัญกว่าคนที่ไกลตัว คือถ้าเราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูแลเราแบบด้วยใจอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเบสนะคะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
โอเคก็นี้ค่ะ